โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสุ่มเลขทีมนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าผมจะสุ่มเจอ ตีไหนโหดหรือเปล่า มาดูกันนะครับผม ตอนนี้มีแต่ทีมเต็มเข้าไม่ได้เลย เฮ้ย แรงบอล จะเข้าแรงบอลดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเข้าแรงบอลเลยดีกว่า ทดลองดู
วีวายละทีนี้
สวัสดีครับ
ปะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่น้องประชาชน
ใช่
ตะกี้ใครร้องเพลงอะครับ ตะกี้ใครร้องเพลงอะครับ
พี่น้องอายุ
ฮะ
บอกว่าเหมือนพระ
เฮ้ย น้อง
เมื่อกี้น้อง ฮะ
อะไรคะ
เริ่มจากน้อง FA เลยละกัน ชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่อะ
FG ใครวะ
ฮัลโหลครับผม
ใคร
หัวห้องชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าหนูชื่อตามเกมค่ะ
อะไรนะ
หนูชื่อตามเกมค่ะ
หนูชื่อ
ตามเกมชื่ออะไรอะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่านไม่ออกอะครับ
โลกบ้าพี่
ฮะ
เข้ามาได้
ฟ้า
หนูชื่อมิว
อ่า แล้วน้อง14ลงท้ายเนี่ยชื่ออะไรครับผม
ฮัลโหลครับ
สี่
อะไรนะ
อ๋อคน14โอเค
ฮัลโหลครับ
หนูอายุ ไม่กล้าบอก
อะไรชื่ออะไรครับผม
หนูอายุ12ค่ะ
ฮัลโหล
12คนไหนคนไหนอยู่12นะ
คนที่ชื่อไอ ไออะไรไม่รู้อะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษลงท้ายด้วย14ใช่ไหม
ไม่ใช่14
ฮัลโหล
คนไหน
ไอหัวแตงโมค่ะ
ลุง ลุงตู่อ๋อหัวแตงโม ชื่ออะไรครับหัวแตงโมชื่ออะไรครับ ผม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่บอกผมไม่แบกแรงนะเนี่ยเข้ามาจะแบกแรงแล้วเนี่ย
ใจเย็น
จะเข้ามาแบกแรงแล้วเนี่ยต้องถามชื่อกับอายุก่อนอะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
<coughs> อ๋อผมอยู่เอ้าเสียงใครหัวเราะอ่ะ
หนูเอง
อะตอม อะตอมมึงทุกปากเลย
อ้าวหัวเราะอะไรครับเนี่ยเออคือว่า
ไม่รู้ พี่พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
พี่ไม่ต้องฟัง
ฮะ
แล้ว
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อพี่อยู่จังหวัด อ่
หนึ่งพี่เพีย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เหรอคะ
พี่อยู่อุบลครับผมอุบลครับ
เออ เออ
มงคลอะไร
อุบลครับ
โอเคค่ะอยู่มงคล
<laughs>
ไม่ไหวแล้วกวน
เราเล่นครับเราเล่นพี่อยู่ชลบุรีครับผม
เฮ้ย
แล้วน้องแล้วน้อง
ชลบุรีเหมือนกัน
จริงเหรอครับ อยู่แถวไหนอะครับอยู่แถวไหนครับผม
เหล
อยู่แถว
อ่ะตะกี้ใครใครหัวเราะอะครับหยุดขำได้เปล่า
พี่หนูจะกลายเป็นบ้าแล้ว
อ่ะ
หนูเป็น
<coughs> เดี๋ยวนะ
อืม
เนี่ยยังไม่รู้ชื่อยังไม่รู้อายุเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ย
อ๋อคนที่ชื่อ IFAHSAI เนี่ย
ครับ
หนูชื่อฟ้าใสอายุ12ค่ะอยู่จังหวัดชลบุรี
โอเคครับอีกคนล่ะครับผม
คนอีกคนชื่ออะตอมค่ะเอ้ยใช่ชื่ออะตอมค่ะอายุ10อยู่จังหวัดเชียงราย
อ๋อเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับทำไมถึงรู้วะ
ว่าไอ้บัต้องตอแหล
ฮะอะไร
โอ้ย
โกหกผมเหรอครับหัวห้อง หัวห้องโกหกหรือเปล่าเนี่ย เป็นเพื่อนกัน
หัวห้องอายุ10 ขวบค่ะ
ไม่
เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าบอกก็ได้ว่าเป็นเพื่อนกัน
อ่ะแล้วทำไมโกหกพี่ทำไมอะครับ
แล้วก็ไม่ได้
เอ้า
แล้วคนที่ใส่หัวแตงโมก็ไม่ได้อยู่ชลบุรีด้วย
นั่นไง
แต่ชื่อก็จริงไง เอ้าก็อยู่เพชรบุรีค่ะเพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรี
แต่อยู่ภาคเหนือ เหมือนกันเหมือน
ไม่ใช่แล้ว เนี่ยทำไมมันขึ้นบอกว่าอยู่ชลบุรีครับผม ตะวันออกชลบุรี
ไหนวะ
เนี่ยพี่ดูประวัติเนี่ยอีกคนหนึ่งก็อยู่ชลบุรีเหมือนกัน นี่
ฮะ
ไหนอะรู้ได้ไงอะ
รู้สิครับผมเช็คได้หมดล่ะครับผมเป็นแฮกเกอร์อะครับ
อืมก็ใส่เต๊ะเขาออกเลย
อืม โอ้
เอา
ยใจเย็นพี่น้อง
เอาทำไมใจร้ายจังอะครับ ใจร้ายกับผมจัง
อ้าวก็พี่บอกว่าพี่เป็นแฮกเกอร์อะ
ใจร้ายกับผมจังอะครับ
เสียงมันคนในติ๊กต็อกเลย
ฮะใคร TikTok เคยดู TikTok ด้วยเหรอ TikTok พี่ด้วยเหรอ
ไม่หนูไม่รู้
อ่ะรอเล่นรอเล่นพี่ไม่ได้เล่น TikTok ครับผมพี่ไม่ได้เล่นครับ พี่เดินสาย พี่เดินสายแบกแรงอะครับสุ่มเล็กห้องแบกแรงอะ
อ๋อ ไอคนนี้นะ อี มาได้แบก
คนไหน
เร่งบอลให้กู
เหมือน
ภาษา
เอียง
เปล่าห้องมาได้มีอย่างเลย
ฮะเขาพูดอะไรอะครับผมฟังไม่ออก
อ๋อภาษา
เหนือหรือเปล่า
ใช่
อ่ะเขาพูดอะไรนะตะเกีย
ไม่มีอะไร
หนูเรียกเพื่อนเฉยๆค่ะไม่มีอะไรค่ะเรียกเพื่อนเล่นเฉยๆค่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวอยาก
กวน ปกติหนูก็กวนเพื่อนแบบนี้แหละ
เดี๋ยวอยากพูดว่าแบบ
โอเคครับ
ทำไมเปื่อน
ฝนตกอีกแล้วเหรอ
ไอติม ไอติมเป็นน้องตัวใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่
เป็นปีเป็นปี
ไอติมเป็นปีตัวใช่ไหมแล้วเปิ่นน่ะก็เป็นเปื่อนของปีตัวแสดงว่าก็ต้องเป็นปีน้องใช่ไหม
อืม
อืมใครปี้ใครปี้อะไรงงแล้วพูดอะไรกันเนี่ยครับ
เออเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เคเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
โอเค
คนเหนือเหรอเนี่ยอยู่จังหวัดไหนกันนะครับสรุปไม่ใช่คนชลบุรีละ
เชียงรายค่ะ
เชียงรายทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ
เออตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่
อยู่ คนหนึ่งอยู่ เพชรบุรีค่ะ
อ๋อครับผมโอเค ไป
เออใครมาวะ ประเดี๋ยว
ยัง
อันนี้เพื่อนเพื่อนเหรอครับที่เข้ามานี่เป็นเพื่อนเหรอครับหรือว่าเขาสุ่มเลขห้องเข้ามาเหมือนกัน
เขาเข้าเขาขอหนูเข้ามาค่ะ
อ๋อ
หนูก็แค่สุ่มมาป่วนๆคนเฉย
อ๋อเหมือนกันเลยครับผม นี่ลงแรงได้หรือเปล่าครับผมจัดอันดับ44ไปเลย
ๆอืม
ได้ ได้ค่ะ
ไหวนะครับแบกแรงพี่ด้วยนะ
ไม่
แบกพี่ด้วยนะครับ
ไม่
หนูแรงขนาดนี้พี่ยังมาบอกให้หนูแบก
ไหนอะครับ
พี่แดงแดงแล้วนะหนูรู้นะพี่แดงแดง
เขา
เปล่าครับผมรู้ได้ไงอะครับ
แบกเลย ดูอยู่แรงแพท
ก็หนู ประวัติพี่อ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับงั้น
หล่อเลย
ทำไม
เดี๋ยวพี่แบกเองครับผม
ฝนตกอีกแล้ว
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่าง
ประสายไม่ต้องพูดก็ได้นะจะดีที่สุด
อืมบอกคุณกู
ไหวนะครับไหวนะ ถ้าสุ่มเนี่ยเจอแรงแดงเหมือนกันนะไหวนะ เพราะพอพี่แรงแดงอะ ไปเนี่ยอาจจะเจอแรงแดงเหมือนกัน
พี่หนูก็อยู่แรงเดย์
หืม
ถ้าเป็นหนูนะหนูจะชอบเล่นตอนตี 3
ทำไมเหรอครับ
เพราะไม่มีคนกวนค่ะ
ใช่มันไอพวกนี้มันก็นอนหลับแล้วหนูก็เล่นคนเดียว
แต่ช่วงนี้ไปโรงเรียนวันเว้นวันแล้วก็เล่นจนถึงตี 1ค่ะ
โอ้โหไม่หลับไม่นอนกันเลย
โอ้ทำไมเขาไม่ได้ไปโรงเรียนอะ ไป
แต่พี่ชายหนูนอนตอนตี 4อะพี่
พี่ชายหรือแฟนครับผม
พี่ชายค่ะ
อ๋อ
ตัวอยู่กับพี่ชายอะ
นะ
หมายอยู่ห้องเดียวกับ ป๋าล่ออายเปิ่นอยู่บนห้องเปิ่นสงจัง
เปิ่นอยู่ห้องกับคนเดียว นอนคนละห้อง